ทันข่าวบัคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by มาโน่โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 7 ธันวาคม 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเย็นวันนี้อะไรยังไงช็อคแฟนบอลฉลามชลเทกุซังอำลาทีมจ่อทีมชาติไทยชุดU23 ปีใช่หรือไม่โดยกลายเป็นข่าวใหญ่สะเทือนวงการฟุตบอลไทยทันทีนะฮะเมื่อทางมาโกโตะเทกุนะโมริกุนซือญี่ปุ่นตัดสินใจอำลาทัพฉลามชลชลบุรี FC เพื่อรับผิดชอบเดินทางกับผลงานที่เกิดขึ้นหลังจากที่พาทีมอยู่ในกลุ่มโซนท้ายตารางคะแนน ซึ่งหลังจากนี้ต้องจับตาทีมชาติไทยยุคใหม่ภายใต้การนำทัพของมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำว่าที่ประมุขลูกหนังไทยคนใหม่เตรียมที่จะใช้เจแปนเวย์อย่างเต็มรูปแบบใช่หรือไม่ซึ่งแฟนบอลคนไทยนั้นมีสิทธิ์ที่จะได้เห็นมาโกโตะเทกุนะโมริเข้ามาคุมทีมชาติไทยชุดU23 ปีเจแปนเวย์เต็มระบบโดยทีมชาติไทยชุดU23 ปีนั้นประกาศเปิดตัวไปก่อนหน้านี้แล้วด้วยการใช้กุนซือลูกครึ่งญี่ปุ่นโยกิริชาร์ดสตาฟ นะผมเป็นว่างานนี้ก็ชุดU23 ปียังไม่มีนะฮะแต่U20 ปีนั้นใช้ลูกครึ่งญี่ปุ่นแล้วเพราะฉะนั้นต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวจอบานกันครับอะไรยังไงด่วนเลยนะทีมชาติญี่ปุ่นประกาศ 23 รายชื่อชุดอุ่นเครื่องทีมชาติไทยนะ โดยการนี้ทางตัวยุโรปเพียบเลยนะฮะเมื่อทางสมาคมฟุตบอลญี่ปุ่นประกาศรายชื่อ 23 นักเตะที่จะทำการแข่งขันฟุตบอลรายการโตโยไทส์คัพ 2024 กับทีมชาติไทยในวันที่ 1 มกราคมสำหรับรายชื่อนักเตะทีมชาติญี่ปุ่นเป็นดังต่อไปนี้เริ่มที่ผู้รักษาประตูจะเป็นไดจามาเอคาวะจากวิสเซลโกเบไซออนซูซูกิจากทางแซงทริดองเบลเยียมไทชิไบรอันจากทางโนซาวะ FC โตเกียวกองหลังก็จะมีไซโกะทานิกุชิจากอันปรายานกาตาโกอิตาคุระจากทางโบรุสเซียมอนเซนการัมบัตเยอรมนีเรยะโมริชิตะจากนาโกย่าการัมปัสโทกิมาชิดะจากทางอูนิโอนแซงกีโรจากเบลเยียมเซยะมาอิคุมะจากเซเรโซซากาฮิโรกิอิโตะจากทางสตุตการ์ดเยอรมนีโยกินาริซูกาโบระจากอัลแซกอัลมาฮอนแลนด์และก็ฮาบุริยะฟูจิอิจากนาโกย่าการัมปัสส่วนกองหน้าก็จะเป็นทางจุนยะอิโตะจากทางแฟรงก์ฝรั่งเศสทาคุมะอาราโนะนะฮะ โบคุมจากเยอรมันทาคุมิมินามิโนะจากโมนาโกฝรั่งเศสเรลทาโรอิโตะจากแซงทูริดองเบลเยียมริสึโดอันจากไฟรบวกเยอรมันอายาเซอูเอดะจากเฟเยนูร์ดฮอลแลนด์อาโอทานากะจากเฟอร์ทูน่าดุเซนดอฟเยอรมันคันจิโอกุนุกิจาก เนอร์สเบิร์กเยอรมันทาคุมะคาวามุระจากซานฟรานเชฮิโรชิมาเคโตะนากามุระจากรังฝรั่งเศสไคชูชาโนะจากคาชิมะแอตเลอร์และก็มาโอโฮโซยะจากทางคาจิวะเรโซ โดยสำหรับการแข่งขันฟุตบอลรายการโตโยไทยคลับ 2024 ระหว่างทีมชาติญี่ปุ่นกับทีมชาติไทยจะแข่งขันกันที่สนามกีฬาแห่งชาติญี่ปุ่นณกรุงโตเกียวไปวันที่ 1 มกราคม เวลา 12 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทย ถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวี HD ช่อง 32 ในขณะนี้ เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับเอาเรื่องยังไงเจ๋งของจริงเจลีกเปิดข้อมูลสุดทึ่งสุภโชคสารชาติแนวรุกทีมชาติไทยขึ้นท็อปอันดับ1ทีมของญี่ปุ่นนะ โดยงานที่ทางด้านของสุภโชคแนวรุกไทยเฉียบขาดสุดนะฮะของทีมญี่ปุ่นเมื่อสื่อเจลีกญี่ปุ่นได้โพสต์3สถิติสุดทึ่งของสุภโชคสารชาติแนวรุกทีมชาติไทยก่อนนำทีมบุกไปเยือนไทยดวลเมืองทองกลายเป็นผู้เล่นเฉียบขาดที่สุดของทีมญี่ปุ่นคอนเซซัปโปโรในตอนนี้ไปแล้วโดยเจลีกลีกฟุตบอลอาชีพแห่งประเทศญี่ปุ่นช่องทางการถ่ายทอดสดของลีกฟุตบอลญี่ปุ่นเปิดสถิติของอันน่าทึ่งของสุภโชคแนวรุกทางสมบัติจากประเทศไทยยิงไป7ประตูดาวซันโวสูงสุดอันดับ2ของทีมญี่ปุ่นซัปโปโรนะฮะ โดย 20.6% ผู้เล่นที่เปลี่ยนโอกาสยิงเป็นประตูได้ดีที่สุดนะฮะอันดับที่1ของทีมญี่ปุ่นซัปโปโร 0.5 ประตูต่อ 90 นาทีเป็นทางสถิติที่ดีที่สุดเป็นอันดับที่1ของทีมญี่ปุ่นซัปโปโรซึ่งก็ยังไม่มีนักเตะไทยคนใดทำสถิติได้ดีขนาดนี้มาก่อนเลยนะโอ้โหเป็นแต่ว่างานนี้สุภโชคสารชาติดูแล้วนะฮะมีแววรุ่งรุ่งมากกว่าชนาธิปสงกรสินซะอีกนะก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรเส้นทางของเขา เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงถึงเวลานายกหญิงมาดามแป้งมาตามนัดว่าที่นายกบอลหญิงคนแรกของประเทศไทยแม้การเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยจะมีขึ้นในวันช่วงต้นปีหน้าแต่ในช่วงเวลานี้อยู่ในขั้นตอนการยื่นใบสมัครถ้าว่าหากให้พูดกันตามตรงนะฮะชื่อของนายกบอลไทยคนใหม่นั้นแทบจะสรุปได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยก็ว่าได้โดยก่อนหน้านี้พลตำรวจเอกดร.สมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลครองตำแหน่งนี้มาแล้ว2สมัยและก็ถูกคาดหมายนะว่าจะเข้าชิงชัยสมัยที่3ก่อนที่เจ้าตัวจะนั่งยันนอนยันและก็ยืนยันอีกรอบว่าจะวางมือเพียงแค่นี้โดยขอสนับสนุนมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำรับไม้ต่อในครั้งนี้นั่นทำให้ผู้ท้าชิงที่ยังพอจะเป็นกระแสได้เหลือเพียงแค่พรรินงามพริ้งอดีตแกนนำกลุ่มเชียร์ไทยพาวเวอร์ที่พร้อมจะขอเป็นอีกหนึ่งผู้ท้าชิงเพื่อจะพัฒนาฟุตบอลนะฮะแวดวงไทยของเราและแม้ว่าคุณพอรินจะทีมงานชื่อดังในแวดวงกีฬาอาทิเช่นเฉลิมวุฒิสง่าพลผู้ช่วยศาสตราจารย์พงศธรเพิ่มพานิชพีรพลเอื้ออารีกุลโกศินทร์อัตโนรัตน์และอื่นๆอีกมากมายแต่ก็ยากที่จะเบียดสู้ทีมงานระดับพระการของมาดามแป้งซึ่งตามกฎระเบียบที่กำหนดผู้ที่เข้าสมัครนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลต้องมีอย่างน้อย3สโมสรรับรองแต่จากการบอกกล่าวมาดามแป้งมีมากถึง60สโมสรเรียกว่า60กว่าเลยก็ได้นะฮะที่ยินดีรับรองให้ง่ายๆคือเกินไปถึง20เท่าและเมื่อดูจากรายชื่อทีมงานของเธอกรรมการแทบจะชูมือให้เป็นฝ่ายชนะแม้จะยังไม่ขึ้นสังเวียนก็ตามทีเริ่มจากที่อุปนายก5รายคุณประวิน ภิรมย์ภักดี ประธานสโมสรบีจีคุณอรนพสิงห์โตทองประธานสโมสรชลบุรีคุณอดิศักดิ์เบญจศิริวัลย์ผู้จัดการทีมฟุตซอลทีมชาติไทยดร.ชาญวิทย์ผลชีวินอดีตโค้ชทีมชาติไทยและก็คุณวิรักษ์โรทองประธานสโมสรเมืองทองแค่5ชื่อที่กล่าวมาก็กินขาดไปแล้วนี่ยังไม่รวมถึงเนวินชิดชอบท่านประธานสโมสรบุรีรัมย์ที่ทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาและนาวาอากาศเอกปิยพงษ์ผิวอ่อนตำนานนักเตะไทยคงไม่มีใครกล้าให้มากกว่านี้อีกแล้วอีกไหม ส่วนรายชื่อทำเนียบนายกบอลไทยนะครับผมตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบันนั้นก็จะมีดังต่อไปนี้เจ้าพระยาปรามปรามนพหรือหม่อมหลวงเฟื่อพึ่งบุญคนที่2จะเป็นหม่อมเจ้าชวริตเกษมสันต์คนที่3เป็นพระยาเรนทปรราชหม่อมหลวงอุราคเนจรคนที่4เป็นพระยาอนุรุตนะเทวาหม่อมหลวงฟื้นพึ่งบุญ คนที่5ก็จะเป็นพระเจริญวิศวกรรมเจริญเชนกุลคนที่6จะเป็นพระยาวิเศษสุภวัฒน์นะฮะหรือว่าเทศนสุนทรกาญจนศัพท์คนที่7จะเป็นหม่อมเจ้าสมาคมกิติยากรคนที่8จะเป็นพลเรือตรีหลวงเจียกรุณการเจียมเจียรกุลนะฮะคนที่9ก็จะเป็นพลโทเผชิญนิมิตบุตรคนที่10เป็นพลเอกจำเป็นจารุเสถียรคนที่11เป็นพันตำรวจโท ต่อศักดิ์ยมนาคคนที่12เป็นประชุมรัตนเพียรคนที่13เป็นพันเอกอนุรมยานนท์คนที่14เป็นพันตำรวจโทโชอาชรเกิดเทศคนที่15เป็นวิจิตรเกิดแก้วคนที่16เป็นวรวุฒิมักกุดีหรือบางยีคนที่17เป็นพลตำรวจเอกดร.สมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนี่คือรายชื่อทั้ง17ประมุขบอลไทยในช่วงที่ผ่านมาแน่นอนว่าคนที่18หากว่ารถพระป่าไม่คว่ำนะฮะเราจะมีนายกบอลหญิงคนแรกในหน้าประวัติศาสตร์ทันทีซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของวงการฟุตบอลไทยกำลังจะเกิดขึ้นแล้วส่วนอนาคตทิศทางจะเป็นเช่นไรต้องรอลุ้นกันต่อไปในครั้งนี้นะครับนะผมเป็นว่างานนี้ก็มีแนวโน้มนะฮะก็ไม่ได้อวยแต่ว่าดูแล้วเนี่ยมาดามแป้ง กินขาดอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าผลกรรมการจะว่ายังไงเรื่องนี้ยังไม่มีใครรู้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ เรื่องยังไงซัปโปโรประเดิมซ้อมมือแรกเตรียมบู๊เจลีกเอเชียชาเลนจ์นะโดยการนี้ทางด้านของทางสุภโชคสารชาตินายกทีมชาติไทยนำทัพคอนเซซัปโปโรลงฝึกซ้อมมือแรกที่ประเทศไทยโดยคอนเซซัปโปโรทีมในศึกเจลีกเดินทางมาลุยศึกเจลีกเอเชียนชาเลนจ์ 2023 ณ ประเทศไทยพบกับเมืองทองล่าสุดนั้นคอนเซซัปโปโรนั้นก็เพิ่งเปิดฉากเจลีกและรายการ 2023 เดินทางไปยังประเทศไทยและก็ลงสนามฝึกซ้อมมือแรกเป็นที่เรียบร้อยนำทัพมาโดยสุภโชคสารชาติทาคุมะอาซาโนะไดกิซุงะและก็โทยะนากามุระสำหรับทางคอนเซซัปโปโรนั้นจะพบกับทางเมืองทองที่สนามธันเดอร์โดมสเตเดียมในวันเสาร์ที่ 9 ธันวาคมเวลา 18:05 น.สามารถซื้อตั๋วเข้าชมเกมได้ที่ www.jleague.co.th อาเซียนชาเลนจ์ในครั้งนี้นั่นครับ และนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by Mano Pro King Style ประจำวันที่ 7 ธันวาคม 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ